สวัสดีครับ ผม นายวิทยาปันเศษผู้ใหญ่บ้านบ้านบ่อแก้วหมู่ที่1ตำบลบ่อแก้ว ผมก็เข้าไปประชุมประจำเดือนเนาะคือทางพัฒนาชุมชนพัฒนาการเพิ่นก็ได้เว้าในที่ประชุม ของอำเภอ ก็จะมีโครงการโคกหนองนาโมเดลนี่ ที่มาลงในอำเภอบ้านม่วงครับประมาณ3 ถึง 7แปลงนี่ละประมาณนี้ละ ผมก็เลยคิดว่า ผมคือเหมาะสมผมก็เลยไปยื่น ขอเสนอตัวเป็นเกษตรกร กับทางกรมพัฒนาชุมชน ผมก็ได้รับการคัดเลือกมาให้เป็น ตัวแทนของตำบลบ่อแก้ว ผมไปเบิ่งในแผนในแบบเนาะก็เบิ่งในหนังสือในอันนั้นประกาศไปอบรม 4-5 มื้อผู้ใดก่อนสิได้โครงการนี้มาก็ได้ก็ไปศึกษาเบิ่งแล้วว่า มันมีน้ำมันก็ต้องมีการปลูกการฝังเนาะ พื้นที่ในพื้นที่ที่เฮา จกในขุดเนาะ มันจะได้ปลูกต้นไม้ เป็นยืนต้นปลูกผักปลูกหญ้าพื้นที่ของผมมันเป็นพื้นที่มันมีหน้าอยู่แล้วนะก็มีโคกอยู่นั่นแล้ว มันก็คาดแต่แหล่งน้ำหั่นละ ที่จะ มาหดตอนหน้าแล้งหน้านะมัน เบิ่งแล้วก็คือน่าจะดีมันมีคลองใส่ใกล้เข้าไปนํ อยู่ในโครงการในแบบมันเดี๋ยวนี้ก็ขุดแล้วก็มีคลองใส่ไก่ ผมคือ ดีใจรู้สึกว่าดีใจ ในโครงการของโคกหนองนาโมเดลนี่ เบิ่งแล้วที่แรกผมก็คิดบ่คิดว่ามันจะเป็นรูปแบบนั้นนี้ ผมดีใจที่ได้โครงการนี้เข้า มาในพื้นที่ของผม ผมก็จะพยายาม ปรับปรุงให้เป็นแบบอย่าง ก็เป็นศูนย์เรียนรู้แน่ก็ผู้ใดอยาก มาเบิ่ง ก็ผมก็จะ ตั้งใจว่าสิเฮ็ด เป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้มาเที่ยวมาชมผู้ใดอยากมาเบิ่งงานก็มาเบิ่งได้ ครับผมก็ขอขอบคุณทางกรมพัฒนาชุมชน ที่ให้ความเมตตาสงสารเกษตรกรน้อยๆเนาะเพิ่งจะเริ่มใหม่ ได้แปลงที่จะ ประกอบอาชีพต่อไป ในการเกษตร ก็ขอขอบคุณหลายๆทางกรม ได้ให้ งบประมาณมาขุดสระ ในจุดนี้ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆทางหัวหน้าพัฒนาชุมชน ทางกรมแน่ ที่ได้ให้งบประมาณมาขุด ขอบคุณครับ